ว่าไง เขาบอกว่าให้มานี่ก่อน
นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม
ดูนะ นี่
สักเรื่องหนึ่งอะค่ะ เรื่องเดียวพอ
โอ้ยธนาธรเขาเลิกพูดกันแล้ว
เขาเขายอมรับเขาเป็นคนทักษิณ
ธนาธรยอมรับค่ะว่าเป็นคุณทักษิณตรงนี้มองว่าการ เรื่องร่วมรัฐบาลเรื่องอะไรที่ผ่านมา หลายคนอาจจะมองว่าถูกครอบงำถูกอะไร
ผมไม่ทราบอะแต่อยู่ที่ว่า เรื่องนี้ก็อยู่กันที่คู่คู่ที่ได้เป็นปรากฏเป็นข่าวสองคน ก็ต้องถามคุณธนาธรกับคุณทักษิณ ท่านนายกทักษิณท่าน ก็ยังป่วยอยู่เพราะฉะนั้นคุณธนาธรพูดแต่เดียว คนอื่น ไม่สามารถรู้ข้อเท็จจริงได้ไม่สามารถจะอธิบายได้
อย่างเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะคุณธนาธรบอกว่าพร้อมจะมาชี้แจงกับพรรคเพื่อไทยก็ยังมองว่าพรรคเพื่อไทยก็ยังเป็นมิตรอยู่
เออผมว่าเรื่องนี้อย่าพูดถึงกันเลยนะมีเรื่องที่ต้องสนใจที่ วันนี้ตัวเลขสภาพัฒน์ประเทศตกต่ำเยอะ กำลังมีปัญหาที่ต้องแก้ไขยาเอ่อผมคิดว่าราคาไอ้เรื่องของการที่นักการเมืองจะพูดไปพูดมา หรือจะอะไรเนี่ยไม่ไม่ไม่ควรคุยแล้ววันนี้คุยเรื่องปัญหาบ้านเมืองดีกว่าพูดเรื่องเศรษฐกิจที่กำลังย่ำแย่ตัวเลขสภาพัฒน์ออกมาก็ยอมรับว่า จี ดี พี มันต่ำกว่าเป้าหมายที่ต้องต้องทำเพราะนั้นก็ต้องรีบมาแก้ไขถ้าปล่อยไปอย่างนี้เรื่อยๆมันก็จะเป็นปัญหามันไม่ต้องเถียงแล้วว่าเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจไม่ดีวันนี้ดูตัวเลขแล้วก็รีบไปหาทางออกช่วยกันดีกว่านะ อย่างอื่นวันนี้ ไม่น่าสำคัญเท่ากับปัญหาที่ประชาชนกำลังเจอที่ภาคธุรกิจกำลังมีปัญหา
คุณศิริกัญญาออกมาโต้เรื่องตัวเลขครับบอกว่ามันเป็นของภาคอุตสาหกรรมมากกว่าเรื่องของการบริโภคของประชาชนนะครับ
เจ้าคุณศิริกัญญาควรไปคุยกับสภาพัฒน์ ว่าเราไม่ได้เป็นคนเสนอตัวเลขวันนี้เราก็ฟังว่าสภาพัฒน์พูดมาอย่างนี้ก็เรายอมรับว่าสภาพัฒน์เป็นตัวที่กุมเลขทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดเมื่อสภาพัฒน์พูดมาเราก็รับฟังแล้วก็ไปดูนะครับส่วนใครที่จะไม่เห็นด้วยก็ก็ไปชี้แจงแจ้งกับทางผู้เกี่ยวข้อง รัฐบาลมีหน้าที่ทำงานเต็มที่อย่างเดียว
แล้วในช่วงใกล้สิ้นปีนี้รัฐบาลมีโปรเจกต์อะไรที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจ
ก็ สิ้นปีก็ครบร้อยวันของรัฐบาลพอดีเพราะนั้นก็ประมวลได้ว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างอย่างไงแล้วก็เราจะทำอะไรต่อในปีต่อไปก็ รอฟังสิ้นปี โอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ